สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดมิติใหม่การฟ้อง สมุดร้องทุกข์ต้องเขียนคำร้องรอครูไต่สวนกลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์เมื่อผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อข้าวแช่เมืองเพชรครูโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านชะอำได้โพสต์รูปภาพสมุดเขียนคำร้องของเด็กๆทั้งนี้ปกติเมื่อเด็กๆถูกเพื่อนแกล้งหรือมีการทะเลาะวิวาทกันจะมาฟ้องคุณครูซึ่งจะมีหลายคนมากจนทำให้คุณครูหลายคนมีอาการปวดหัวและปวดหูไปตามๆกันจึงแก้ไขปัญหานี้ด้วยการทำจุดเขียนคำร้องได้ทุกเรื่องพร้อมสมุดหนึ่งเล่มเพื่อให้เด็กๆนักเรียนเดินมาเขียนคำร้องเวลาถูกเพื่อนแกล้งจากนั้นจะไต่สวนถึงเรื่องราวที่โดนร้องของนักเรียนฉีกกฎการฟ้องครูช่วยให้ครูเบาหูขึ้นนวัตกรรมฟ้องได้ต้องเขียนเป็นครูสอนให้อ่านให้เขียนแสนจะยากแต่พออัดอั้นอยากฟ้องก็ไปตามเพื่อนมาช่วยสะกด แฮชแท็ก ปสองทับหนึ่ง แฮชแท็ก เผยแพร่ได้ไม่ห่วงค่ะเผื่อคุณครูเจอปัญหาเดียวกันงานนี้หลังจากถูกเผยแพร่ออกไปต่างก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากซึ่งส่วนใหญ่ก็ชื่นชมกับวิธีการแก้ไขปัญหาโดยมองว่าวิธีนี้นอกจากครูจะได้เบาหูขึ้นแล้วจะช่วยให้นักเรียนให้สะกดเขียนภาษาไทยคล่องอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ